สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกับข่อยตอนประมาณ 4 โมงกว่าน่ะ พาหลานมาเล่นนา เบิ่ง ข่อยพามาเบิ่งดอกลำไย เอ้ย ดอกพะนะ หน่วยลำไย หน่วยลำไยกำลังติดหน่วยพี่น้อง เบิ่ง จักหน่วยตัว คราวเดียวก็ได้กินเลย นี่ เต็มอยู่ พาหลานกับหมามานำ ถ่ายให้เบิ่ง เป็นดอก มันดกเลย หน่วยมันเต็มเลย มากับหลานกับหมา บ้านข่อยก็อาศัยว่าพาหลานมาเบิ่ง อะไร ไหนหนามอยู่เส นี่ต้นหนึ่ง ต้นนั้นบ่เท่าใดดอก มันบ่ค่อยหน่วยบ่ค่อยดกปานใด แต่ก็มันก็ติดอยู่ พุ้นน่ะ พีทที่แข็งมาแล้วพีท พุ้น แต่ต้นนี้อะดกก็ดกทุกปีอะต้นนี้ นู่นไง เห็นแต่หางนู่น ฝั่งนู้นนู่น เรียกกันมาดิ มาแม่แข็งไปยังแข็ง ฝนก็ตกพี่น้อง เมื่อคืนนั่น เออ เมื่อคืนนี่ เบิ่งบักพริกกับหญ้าพอกันกับบักเขือ เออ แล้วกลับบ้านนี่ป๋าเลย เมื่อคืนนี้ไปกรีดยาง ฝนก็ตกพี่น้อง บ่ได้น้ำยางซ้ำ มันบ่ได้หยอดกรด ฝนมันตกใส่ น้ำเต็มโปอยู่ ฝนตกมาสองสามมื้อ ห้องน้ำข่อยเบิ่งก็บ่ได้พี่น้อง มันอันนั้นแหม มันเป็นดินเนาะ ขยะข่อยก็ปลิวซะสุยซะซ้าย ที่ทำอะไร ห้องน้ำข่อยขี้ดินเต็มอยู่ เบิ่งก็บ่ได้พี่น้อง เบิ่ง ข่อยก็อาศัยว่าอันเบิ่ง น้ำก็บ่ไหล อันใดมันดูดบ่ขึ้น ข่อยก็ไปตักเอา บ้านบักจวบเพิ่นมา ใดมันเป็นหยังพี่น้อง จักมันเป็นหยังก็บ่จัก ไปอันขยับสายแล้ว อะไร ไม่รู้สิ นั่นเขาไปตักอยู่อ่างเพิ่น อ่างบักจวบ อันปู่กับย่าสูบมาจากอันน้ำเป็นบ่ออันนั้นแหละ เพิ่นเอาเครื่องสูบเอา แล้วก็ไปตักมาใส่ เขาก็พาหลานมาเล่นอยู่นี่ซุมื้อแหละพี่น้อง เล่นมานอนเว็นอยู่นี่ ค่ำค่อยไปบ้าน เบิ่งพี่น้อง เบิ่งสะออนปีกล้วย เบิ่งปีกล้วยใหญ่คักเนี่ย เขาพาปลูกมานี่ ฮะ ใคร ไม่ วันนี้ไม่ตัก นี่พี่น้อง สะออนปีกล้วย เบิ่ง ปีใหญ่คัก มันต้น แต่ว่ากล้วยต้นใหญ่ใหญ่ โอ้ หืม โอ้ อันนั้นเป็นหน่วยเหรอพี่น้อง มันยังไม่สุก นี่ แต่หน่วยใหญ่อยู่ พ่อเอามาปลูก ปลูกไว้เนี่ย แนวเราเฮ็ดไว้ <laughs> ปลูกไว้ให้ลูกกิน แต่อ่อนปีกล้วยใหญ่ แต่หน่วยใหญ่อยู่ดอกพี่น้อง แข็งไปไหน ไปเรียกมันมาที่จะกลับบ้านแล้วเนี่ย พีท
กลับบ้านนอนแล้วนะ
ไปเรียกมันมา ไปทำไมฝั่งนู้นน่ะ
ไหน
ฝั่งต้นลำไยที่เราไปเมื่อกี้น่ะ
ไหน
นู่น ฝั่งนู้นที แข็ง มาแม่ อีนี่แม่ เอาฟ้าว ฟ้าว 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 บักด่างมันขี้คร้านพี่น้อง มันถามมาคราวเดียวแวะกลับบ้าน ป้าเฮา กลับบ้าน พีทอะไร แมลงอะไรนะ แมงดาคอบ่ หาเล่นเถอะ หมาก็มีแผลพี่น้อง มันเกาหลาย หมัดหลาย เกาหลาย
กลับบ้านแล้ว
ไหน เนี่ย มันจับไปทำไมล่ะ ระวังมันเยี่ยวใส่ตาน่ะ ระวังมันกัดนั่นน่ะ
มันกัดดอก
แมลงอะไรก็ไม่รู้
มันกัดดอก
ดูดีเนาะ บักฮามเลย
มันกัด มันดิ้น
ระวังมันกัดนั่นน่ะ ตัวอะไรไม่รู้
ใช่ แดง แดง
วันนี้คือสิไปมาเล่นแล้วพี่น้อง มาเข้าห้องน้ำ สิมาเบิ่งบ้าน ทั้งฝนมันตกมันจื้นแหม ก็เลยบ่ได้เอาหลานมาไปนอนอยู่บ้านแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมด้วยจ้า ว่างก็สิถ่ายเลย ข้อยถ่ายคลิปไปกรีดยางอยู่ ไปหยอดกรด ข้อยทันได้ลง เดี๋ยวสิลงเนี่ยแหละ ก่อนหน้าคลิปนี้แหละ กลับบ้านแล้วเนี่ย ไปพีทไปรอตรงไกลๆ ไป เดี๋ยวป้าถอยรถก่อน ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะจ้า มาก็ว่าหวังได้อยากให้เฮ็ดคลิปประมาณใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ